สวัสดีครับผมเหมือนเช่นเคยครับผมร้าน Arm probike นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะวันนี้อยู่กับค่ายคาวาซากินะครับผมเป็นนินจาสี่ร้อยนะครับผมโหสีสวยๆเลยสีเทาคาด เขียวเขียวมะนาวมา ไปชมรอบคันกันคันนี้มีท่อมาให้เรียบร้อยนะครับผม ท่อ Akrapovic Shorty นะรถสภาพสวยๆเลยมีกันล้มกลางมาให้ สีเครื่องเดิมๆนะครับผม อ่าไล่มาข้างหน้าครับผมมีชิวหน้าแต่งมาให้พร้อมนะกระจกเดิมมีให้พร้อมครับผมพร้อมใช้งานเลย กันล้มกลาง ข้างซ้ายก็มีนะครับ โซ่สเตอร์เอี่ยมๆเลยนะอ่ะ แล้วก็กันดีดหลังก็มีมาให้ครับคนซ้อนไม่ต้องกลัวโดนดีดเลยแล้วมีท้ายสั้นมาพร้อมไฟเลี้ยวหลัง แอล อี ดี นะครับผมคันนี้เป็นตัว เอช จี นะครับผมพิเศษก็คือว่าเราไม่ต้องเสียบกุญแจบิดนะกุญแจอยู่ใกล้เราเรากดเลย อ่ะนี่ละที่อ่านละเปิดได้เลยครับมันสามารถสตาร์ทได้เลย วิ่งอยู่แค่ สองหมื่นสี่พัน นะครับผมผมมาสตาร์ทให้ฟังนะไม่ได้เสียบกุญแจเลยนะครับกุญแจถืออยู่เดี๋ยวเราใส่กระเป๋าก็ได้ ง่ายต่อการขับขี่นะครับผม สตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงแตรติดปกตินะผมมาเบิ้ลให้ฟัง เสียงสองสูบหวานๆเลยนะครับผมเป็นตัวพิเศษด้วยนะท่านใดสนใจนะผมทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็จัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับผมมีรับประกันหลังขายครบเลยครับท่านใดสนใจนะครับผมทักเข้ามาเลยแล้วสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ